สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดา กกอกนะคะ แม่ดาก็ได้มาหาหน่อไม้กับสาวป่านกับย่าหนิงนะคะ ได้มาเจอรังมดแดงค่ะ รังใหญ่มากค่ะ ท่าทางจะไข่ลูกเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้ย่าหนิงเอาตะกร้ามาแหย่ดูว่ามันไข่เต็มไหม ย่าหนิง ย่าหนิง รังมดแดงเอาอยู่บ่ ไข่ได้นี่ นี่ ไข่เต็มอยู่ ย่าหนิงบอกเอา เอา เอา ไปดูสาวป่านเจอหน่อไม้นะคะ ย่าหนิงก็ขุดหน่อไม้สับหน่อไม้อยู่นะคะ นี่ เจอหน่อใหญ่ๆ ด้วย เห็นน่ะ นั่นน่ะ เจอแล้ว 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 หน่อขาวๆ
ที่เราก็อยาก
น่ะ เฮ้ย ก็อย่างนั้น นี่เจอหน่อไม้แล้วนะคะ หน่อใหญ่ด้วย ขาวด้วย จับเนี่ยมันข่าแม่มันเนาะ ข่าหนาม กอหน่อไม้ไผ่จะมีหนามนะคะ หนามแหลมมาก ถ้าโดน ถ้าเราเหยียบนี่ โอ้ย เป็นพิษ
โอ้ย เห็นไหมล่ะ
หนามหน่อไม้ไผ่นี่
จับนี่ตัวอ่อนมันแล้ว
โอ้ย หน่อใหญ่เด้อนี่ ระวังหนามตำมือเลยเฮ้ย
ใส่ถุงมือแล้ว จับหนามตำมือ
สับอี สับอี หน่อใหญ่เลย สับอีแน่เฮ้ย หักหมดแล้ว สับอี สับอี
มันสับให้ไม่ได้นะ
โอ้โห หน่อใหญ่ นี่นะคะ
คือมีใหญ่เนาะ
ใหญ่ๆ ขาวๆ นะคะ ดู
โอ้ย ได้ซ้ำซ้ำ
ดูเหมือนไม่ใหญ่แต่ว่าขุดออกมาแล้วใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ นี่นะคะ ได้เยอะเลย ในตะกร้าอีก หน่อไม้ไผ่ เขาเรียกหน่อไม้ไผ่นะคะ
พอ เมื่อละ
พอแล้วบ่ จะเอาไหมไข่รังมดแดงน่ะ ไข่เด้อ หนักเท่าใด
ไปเอาตะกร้ามา เอาไปไว้ตรงไหน
อ่ะ เอาอันนี้ก็
เอาตะกร้ามาเสิร์ฟพี่
ตะกร้ามาเสิร์ฟพี่บ่
เออ
<laughs> นี่นะคะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ที่ขุดได้วันนี้นะคะ
โอ้ย กอมันเป็นแต่ใหญ่ขนาดนี้
ไง หน่อใหญ่ๆ
โอ้ รังมดแดง เราได้รังมดแดง ใครจะเป็นคนต่อย ใช่ เสียม มดขบปานนี้บ่ได้ต่อยเด้อ
ต่อยอยู่บ่
ว้าย สิเอาแล้วมดขบเด้อ
แล้วเราจะเอาอัน ถือให้หน่อย ให้มันได้ 5 นาที ถือให้หน่อย ให้มันได้ 5 นาที
นี่ นี่ เสื้อหากล้อง เดี๋ยวพักไว้ก่อน